เธอป่วยเหรอ นิดหน่อยค่ะ ชินหลานป่วยได้ยังไงจวนเย่พาเธอไปพักก่อนสิ ฉันจะไปเอาเครื่องวัดอุณหภูมิมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันทำอาหาร ฉันจะทำอาหาร ไม่ต้องฝืนตัวเองหรอก ไปพักก่อนเถอะ รีบไปสิ หรือว่าต้องให้ฉันพาไป ลูกเจ้าหญิงตัวจวนแล้ว สั่งอาหารมาด้วย เออ อุณหภูมิสูงขนาดนี้ยังบอกว่าสบายดีอีกเหรอ นอนลงฉันจะให้น้ำเกลือ เอออืมไม่ต้องห่วงหรอกไม่เจ็บ ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกนะสบายใจเถอะ เสร็จแล้ว เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าไม่เจ็บ ใช่ ไม่เจ็บ เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้นะ ไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงซื้อลูกอมมากันนะ เธอเหมือนเม่นตัวน้อย ที่เมื่อใครเข้าใกล้ก็พร้อมจะสลัดหนามและกลายเป็นกระต่ายน้อยเมื่อเธอป่วย ภาพในอดีต นายกำลังมองอะไรอยู่เหรอ เธอผอมมาก ฉันนอนนานขนาดนี้เลยเหรอ ฉันรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยอะ ตื่นแล้วเหรอ ฉันสั่งอาหารเย็นไปแล้วเธอกินก่อนกลับหอสิ ขอบคุณนะคะ ตระกูลลิน เฟิงซีกลับมาแล้วเหรอพ่อของเขาเป็นนายกเทศมนตรีตระกูลเฟิงนะก็เป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงลูกต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ พ่อไม่ต้องกังวลไปแล้วครับ โครงการของเรา ที่เมืองยุนนะผมจะทำมันออกมาให้ดีครับ ตระกูลเฟิงน่ะมั่งคั่งจริงๆนะน่าจะทำงานกับเขาได้อย่างราบรื่น ครับผมรู้ การสอบของอยู่เอ๋อคราวนี้เป็นไงบ้าง หนูได้อันดับที่ 9 ของชั้นเรียนนะคะ เป็นแค่การสอบปกติเองค่ะ ไม่ได้สำคัญอะไร ของอยู่เอ๋อของเรานะคะถ่อมตัวอยู่เสมอเลย พูดมาก อยู่เอ๋อพี่สาวของหลานก็เรียนที่โรงเรียนอี้จงนี่ ไม่ใช่เหรอ แล้วเธอเรียนเป็นไงบ้างล่ะ หนูกับพี่ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันนะคะ เห็นว่าพี่สอบตกวิชาภาษาอังกฤษ พี่คงกำลังปรับตัวกับโรงเรียนใหม่อยู่นะคะ การศึกษาในหมู่บ้านหลิงไห่เนี่ยค่อนข้างล้าหลัง หนูโชคดีที่เติบโตมาในตระกูลลิน ฉันไปพักผ่อนก่อนนะ